โอเค
เอาเป็นไรเนี่ย
ไม่รู้ อู้200
ของ
เหมือนเราเลย
โอ้ค้าง
โอ้โห ฮัลโหล
มันอยู่แต่มันค้าง
อยู่ นี่เห็นแล้ว
เฮ้ยอ๋ออยู่ข้างนอก เอ๊ะเตือนนะ นั่งเลย
เออ ได้แล้ว ทำอะไรดี เออ พิซซ่าไหม้เต็มเลย เดี๋ยว พิซซ่าไหม้เยอะมาก
อ้าว
พิซซ่าไหม้อย่างเยอะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น Roblox map พิซซ่าหลังจากที่หายไปเงียบนานมาก
ใช่ หายไปเกือบสัปดาห์
ไม่ครับไปหายไปเดือนหลายเดือนเลย ตอนนี้ผมจัดคลิปแล้ว
จะบอกว่า
ผมได้ การเป็นหัวหน้าแล้วเรียก ลืมบอกวันนี้ผมอาชีพเป็นการเหมือนเดิม
พิซซ่าไหม้เยอะมากเลย
เอ้ยนี่ดูที่เรานะดูที่เรานะ
แป๊บนึงจัดการพิซซ่าก่อน ที่ไหม้อะ
ลองดูตรง
ไหน เห็นแล้ว
ได้ไง
ไหน
นี่ดูนี่ดูนี่
เติมเอาใช่ปะ
ใช่
โอ้โหว่าแล้วว่าเติมเอา
แต่ตอนนี้ Robux จะหมดแล้ว
โอ้โห
เหลือแค่92
เปิดตรงนี้เขียนว่า water ก่อน
โอเคผมจะกลับบ้านก่อนนะ
โอเคผมจะไม่กลับบ้านก่อนนะ
คือผม ขับรถ
เดี๋ยวต้นกล้าอยู่ไหน
ตอนนี้ กลับบ้าน
เอ้ากำลังจะดูโบนัส
โอ้อย่างแพงเลย เอาตัวที่หายเป็นนะ อันนี้อะไร ก็เป็นรูปเฉยๆป่ะ
ไม่รู้
โอ้โหอย่างแพงนะท่านผู้ชม อุ้ยอันนี้ไม้สวยนะลายตาเนี่ย
กด V
ผมใช้เป็นพรมอยู่นะ
บ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ แป๊บนึงขอหาก่อน
เรียกว่าขับรถซิ่งเลยตอนนี้ เฮ้ย เห็นบ้านต้นกล้าแล้ว เห็นแล้วบ้านต้นกล้าอยู่ นี่ดูเราขับรถซิ่งไง
ซิ่งกว่านั้นอีก
อ๋อซิ่งมากแบบเนี้ย เลี้ยวฟื้บตุ้ม มันจะซิ่งไปไหนอ่ะ
ต้องรอพี่ว่า
รู้ไหม ทำไมเราขับง่ายแบบนี้
อันนี้โถส้วม
อยากรู้เปล่าว่าทำไมเราขับง่ายจัง
มันง่ายง่ายไป
ดูป่ะเนี่ย ฮัลโหล
ก็ไปตรงเฟอร์นิเจอร์ฮัลโหลยังอยู่
ยังอยู่แต่จะบอกว่ารู้ไหมทำไมเราบังคับรถง่ายจัง
ไม่รู้
กด V กดตัว V ตอนนั่งรถอ่ะ
อ่ะเราขอลองเดินหน่อย
มันจะเปลี่ยนมุมมอง
อ้อ
ใช่ ปรับมุมกล้อง
เดี๋ยวผมจะไปทำงานก่อนนะ
กด Q เพื่อออก มันมีอยู่ด้านหลังกด H บีบแต่ กด M ฟังเพลง แต่ต้องสิ
ฟังเพลงเสียโลบัค
ใช่
ตอนนี้คือไม่ค่อยมีคนทำงานเลยเดี๋ยว
ใช่
เฮ้ยพิซซ่าเรนโบว์ รีบมาเลย
เอาเองเดี๋ยวเราก็ได้
ผมขอทำพิซซ่าเรนโบว์ก่อน ผมชอบเรียกว่าพิซซ่าเรนโบว์
เดี๋ยวเราขอ ไปส่งของแป๊บ
โอเคครับ เรียบร้อยพิซซ่าเรนโบว์ส่งเรียบร้อย
ทุกอันเพราะทุกอันวัตถุดิบน้อย
โอ้มันได้ไปแล้วอ่ะ มันได้ไปแล้วพิซซ่าเรนโบว์อ่ะ
เอ้า ก็บอกเราให้เอา
โอ้รออยู่มันเอาไปก่อน
นั่นแหละ ต้นกล้าต้องขโมย มันถึงจะได้
เรารออยู่ไอ้ที่มันส่งมา เรารออยู่ตรงนั้น
Oh my god!
ไอ้คนอื่นมันมาเอาก่อนเฮ้ยโอ้โหลอยได้ มาที่ร้านพิซซ่าดิจะเห็นเราลอย
ไม่เราอยากให้ดูอันนี้ แป๊บ
อะไร
เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดู แป๊บนึง
โอเคนะ ไอ้อันนี้
แป๊บ บอกแป๊บนึง แป๊บ
เออ
โอเค เดี๋ยวจะส่งไปให้ว่ามันเป็นอะไร เรียกว่าเยอะจัด เฟซเดิมนะ
โอเค นี่ผมนั่งหน้าบ้าน
โอเค
อะไรอ่ะ
อ๋อ เรากดมาเยอะไหม คือมันล้นเลยอ่ะ แล้วรถอยู่ข้างนอก รถมันอยู่ข้างนอกอีก
อ๋อเหรอ
ใช่ ไม่รู้ใครเอามาจอดข้างนอก
โอเค
เลี้ยวรถเข้าไปข้างใน
นี่อาจจะไม่มีอะไรมาก นะ
ที่เราต้องเอาอย่างนี้เพราะว่า วัตถุดิบใน ร้านพิซซ่าเหลือน้อยมาก
เดี๋ยวผมจะไปช่วยกันหน่อยแล้วกัน
โอเค โอเค See you later, see you later, good. Hop up.
มาเลย
Not the broom. Hop hop. Hop hop. Not the broom. I need the name of the man in the moon.
โอเคเดี๋ยวจะช่วยกันใส่
เดี๋ยวจะทำอะไรบางอย่าง ตกใส่หัว
นี่มีอะไรจะให้ดูดูนี่นะ
อืม
ดูตรงที่นั่งนะที่นั่งของรถ
อืม
คันใหญ่อ่ะ
อืม
ดู
เห็นแล้ว ดูลองทำบ้างสิ
เราสามารถให้ วัตถุดิบมานั่งข้างๆเราได้
<laughs> เดี๋ยวเราขอย้ายวัตถุดิบก่อน เดี๋ยวต้นกล้าอยู่นิ่งก่อน โอเค
โอเคผมได้โบนัส กดเพิ่ม เรามาดูตรงนี้กันนะ
เอา เวลาได้เงินเยอะ ขยับไม่ได้ โอเค กู เดี๋ยว
เดี๋ยวผมเบาเสียงเกมก่อนโอเค
ได้
จะได้ไม่ติด
ทำไมไม่ปิดเสียงเกมไปเลยอ่ะ
โอ้โห โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะ
เพราะว่า
ก็ไม่ ก็เหมือนเดิมนะ ขอโทษที่หายไปนาน นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับโอ้โหพูดเร็วมาก
<laughs> ตอนนี้ยังไม่ปิดคลิปเลยสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ บาย